ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญสิบบาทนะครับโลหะสองสีนะครับวาระที่สี่สิบเอ็ดนะครับ พระราชพิธีนะครับสิริราชสมบัติครบหกสิบปีนะครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับครับก็มาดูลวดลายของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะครับราคาสิบบาท นะครับไม่ขัดเงานะครับวงขอบ วงขอบนอกนะครับมีเฟืองหยักสลับเรียบก่อเหมือนกับเหรียญทั่วไปของเรานะครับขออนุญาต อ่านี่ครับ เอียงซ้ายเอียงขวาให้ดูก่อนนะครับเพื่อ ให้ได้รับรู้กันนะครับเพราะว่า ก็คงจะเป็นส่วนใหญ่ที่ ผู้ติดตามหนุ่ม Channel นะครับก็คงจะเป็นส่วนใหญ่ที่ เรามาศึกษากันใหม่ๆกันนะครับ ครับก็อยากให้ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ครับก็มาดูนะครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับเส้นผ่าจุดศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับครับก็มาดูในเรื่องของลวดลายของเหรียญสักนิดนึงนะครับ ครับลวดลายของเหรียญด้านหน้านะครับมีภาพบรมนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายนะครับสลอง พระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับสลองพระองค์ครุยนะครับ จักรี บรมราชวงศ์นะครับ ทรงเครื่องนะครับขัตติราชอิทธิริยาภรณ์นะครับอันมีเกียรติคุณนะครับรุ่งเรืองนะครับยิ่ง มหาจักรีราชวงศ์นะครับและสายสร้อยนะครับ จุลจอมเกล้านะครับริมขอบเหรียญ โดยรอบนะครับประดับด้วยลวดลายรูป เพชรนะครับสร้อยเรียงกันจำนวนหกสิบเม็ดนะครับ ครับก็ ขออนุญาตนะครับมาดูลวดลายด้านหลังกันนะครับว่าลวดลายจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ เนี่ยครับ ครับขยายภาพให้อย่างเต็มที่นะครับวันนี้ เพื่อให้ดูลวดลายของเหรียญความสวยงามนะครับขณะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับมันดูแล้วมัน ยอมรับว่าสวย เหรียญรเก้าเรานะครับครบรอบหกสิบปีสวยมากนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนี่ออกออกแบบรอบนี้ผมว่ามองดูแล้ว พี่ๆน้องๆนะครับ ก็น่าจะเก็บสะสมหรือขัดกรอบไว้ให้ลูกให้หลานนะครับอย่างน้อยๆให้ลูกหลานได้เห็นนะครับ ราชวงศ์ของประเทศไทยเรานะครับว่ามีลวดลาย ของรเก้าเราเป็นในลักษณะไหนนะครับครบรอบหกสิบปีผมว่าสวยงามมากนะครับครับมาดูลวดลายด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับกลางเหรียญนะครับมีรูปสัญลักษณ์นะครับตา สัญลักษณ์การจัดงานนะครับราชพิธีฉลองสิริราชสมบัตินะครับครบหกสิบปีนะครับภายในวง ขอบเหรียญนะครับเบื้องบนนะครับมีข้อความว่าพระราชพิธีสิริ ราชสมบัตินะครับครบสิบปีนะครับ ครบหกสิบปีนะครับ ครับก็วันที่เก้านะครับมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับเบื้องล่างมีข้อความว่า บอกราคานะครับสิบบาทไทยนะครับ และข้อความว่าประเทศไทยนะครับตามลำดับโดยมี จุดกลมนะครับขั้นข้อความระหว่างเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ วาระนะครับ ก็วาระที่เก้ามิถุนายนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับวันที่ประกาศออกใช้นะครับเป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของจำนวนการผลิตอยู่ที่นะครับ สิบหกล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็คือ เหรียญสิบบาทนะครับ พระราชพิธีฉลองสิริราชครบหกสิบปีของรเก้าเรานะครับทีนี้เรามาดูนะครับ ว่าปีพศนี้นะครับจะมีราคา เท่าไหร่นะครับหน้าเหรียญก็สิบบาทก็บอกกันอยู่แล้วนะครับแต่ด้าน เหรียญที่เรา ขายกันทั่วไปมันจะอยู่ในราคาเท่าไหร่นะครับ ครับเหรียญสิบบาทนะครับสองสีนะครับก็ตามเพจต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่ หกสิบบาทนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับก็ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับที่ ผมรีวิวนี้นะครับเหรียญนี้ก็ ใช่ว่าจะมีแค่เฉพาะเพจใดเพจหนึ่งที่ราคาเท่านี้นะครับบางเพจก็ตกหลักพันเหมือนกันนะครับ คือ ปวงชนชาวไทยของเราศรัทธาในเรื่องของรเก้าเราอยู่แล้วนะครับยังไงก็ ราคาเท่านี้พวกเราก็ ต้องไขว่คว้าเอามา เป็นเจ้าของของเราอยู่แล้วเพื่อเป็นสิริมงคลต่อเรานะครับครับก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจรีวิวเหรียญต่อไปนะครับสวัสดีครับ